ครับสวัสดีเพื่อนครับรักเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้นะครับเราจะนะครับมาขยายเชื้อจุลินทรีย์ bacillus นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งซื้อจุลินทรีย์ bacillus ของเราไปนะครับ ให้ทำการขยายดังนี้เลยนะครับถังนี้จะเป็นถัง20 ลิตรนะครับ เราใส่จะใช้น้ำมะพร้าวประมาณ 17 ลิตร 18 ลิตรก็ได้เพื่อนครับ ไม่ต้องให้เต็มถังในจุลินทรีย์ bacillus นะครับ จริงๆแล้วเราต้องขยายด้วยน้ำมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวเทียมน้ำมะพร้าวแท้นะครับ แต่สำหรับนะครับบางคนที่ไม่มีหรือมีน้อยอย่างเงี้ยถ้าเราไปซื้อมันจะแพงนะครับ ให้เราใช้น้ำซาวข้าวทดแทนได้นะครับ น้ำซาวข้าวบางคนมีไม่เยอะทยอยเอามาใส่ได้เพื่อนครับนะครับทยอยเอามาใส่นะครับ วัตถุดิบก็จะมีน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมให้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวไม่ใช้กากน้ำตาลของเราแบบนี้สูตรนะครับ นมเปรี้ยวอะไรก็ได้ดัตมิลบิคาเก้น เดียคูอะไรก็ได้ขอให้เป็นนมเปรี้ยวนะครับ1ขวดถึง2ขวดนะครับผงโกโก้นะครับ3ช้อนแกงหรือ4ช้อนแกงก็ได้นะครับ ทุกอย่างเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับมะกรูดหรือมะนาวหั่นนะครับ ประมาณ10ลูกขึ้นไปถึง20ลูกนะครับมะกรูดก็ได้มะนาวก็ได้หรือ2อย่างรวมกันก็ได้นะครับ ในมะกรูดมะนาวจะมีโพแทสเซียมอย่างดีนะครับ แล้วก็ ใช้หัวเชื้อในการหมักนะครับ1ลิตรนะครับหรือ 1.5 ลิตรนะครับ ที่ลูกค้าซื้อไปนี่คือขวดใหญ่นะเอาไปขยายเชื้อเลยนะครับ ส่วนขวดเล็กที่เราแถมไปนะครับ ให้เอาไปใช้งานกับพืชได้เลย ช่วงรอการหมัก 15 วันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใส่น้ำมะพร้าวนะครับ 17-18 ลิตรลงไปในถังนะครับน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวลงไปเลยนะครับอันดับต่อไปก็ให้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับน้ำตาลทรายแดงไม่เอาน้ำตาลทรายขาวนะครับ ไม่ต้องใช้กากน้ำตาล ใช้น้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับให้ใส่นมเปรี้ยว1ขวดหรือ2ขวดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนครับมีมากใส่มาก นะครับ ใส่มากก็ดีใส่น้อยก็ได้นะครับ1ถึง2ขวดนะครับ นมเปรี้ยวอะไรก็ได้ขอให้เป็นนมเปรี้ยวนะครับ ต่อไป ใส่ผงโกโก้ครับลงไป3ถึง4ช้อนก็ได้ มีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยนะครับ ทุกอย่างไม่ต้องซีเรียสนะครับผงโกโก้ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดีนะครับ ใช้โกโก้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะกรูดหรือมะนาวหั่นเล็กชิ้นเล็กแบบนี้นะครับ ประมาณ20ลูกนะครับ มะนาวก็ได้มะกรูดก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราใส่น้ำมะพร้าว2ลูกมะพร้าวอ่อนมะพร้าวเผามะพร้าวอะไรก็ได้นะครับ เพราะเราจะเอาแต่น้ำมันนะครับ1ถึง2ลูกใส่ลงไปนะครับ จากนั้นใส่หัวเชื้อ bacillus ลงไป1ลิตร หรือ 1.5 ลิตร 1 ขวดนะครับ เสร็จสิ้นการใส่วัตถุดิบ นะครับทำการคนนะครับ วัตถุดิบให้เข้ากันเห็นไหมครับง่ายนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ เอามาเติมได้นะครับ เพราะบางคนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้เข้าใจนะครับ ใครมีสวนมะพร้าวใครไปหาซื้อมะพร้าวแท้ร้านขูดมะพร้าวได้น้ำเยอะก็เอาน้ำซาวข้าวไอ้น้ำมะพร้าวมาขยายแทนได้นะครับ ชุดขยายถังนี้เห็นไหมครับ ผ่านมา 3 วันเชื้อจะเดินสวยเลยฝ้าสีขาวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับตุ๊บป่องตุ๊บป่องมะกรูดมะกรูดนะครับมะกรูดหรือมะนาวก็ได้นะครับ จุลินทรีย์ bacillus นะครับมีประโยชน์ต่อพืชมากมายนะครับ การขยายเชื้อหมักเอาไว้ 15 วันนะครับ 3 วันหรือ 4 วันทำการคนถังเพื่อกระตุ้นเชื้อ นะครับ1หน 3-4 วันเนี่ยเราต้องมาคน1หนแล้วนะครับ วางไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้ตากแดดนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์ bacillus มีมากมายกำจัดเชื้อราพืชจุลินทรีย์พิษต่างๆ ในพืชของเรานะครับ ให้ธาตุอาหารพืชอย่างดีนะครับนำไปคลุกเคล้าเมล็ดก่อนเพาะปลูกก็ได้นะครับนำไปใช้โถสุขภัณฑ์ไม่ให้ห้องน้ำเต็มบ่อยก็ได้นะครับนี่คือมะพร้าวที่เราเติมไปนะครับถ้าเราใช้แบบนี้แล้วขยายต่อนะครับ เราเติมอาหารแล้วก็ต้องนับไป 15 วันเหมือนเดิมนะครับนี่คือนะครับอัปเดตการขยายเชื้อของเราจุลินทรีย์ bacillus นะครับ พริกมะนาวไม่ออกผลนี่ใช้เลยฉีดพ่นลดทางดินก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ